ครับ
ครับ
อาจารย์วางอาจารย์วันนอร์วางบทบาทของตัวเองเรื่องของการทำหน้าที่ท่ามกลางเป็นคนกลางที่เข้ามาแก้ไขปัญหาสองพรรคใหญ่ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ ก็เนื่องจากว่าทั้งสองพรรคเขา ประชุมร่วมกันเขาเห็นว่า
ครับ
ในสถานการณ์นี้เขาอยากได้คนกลางนะฮะที่มีประสบการณ์ เข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานสภาแล้วเขาก็ยินดีจะเป็นรองประธานคนที่หนึ่งและคนที่สอง ผมเห็นว่าเพื่อที่จะให้ระบบประชาธิปไตยที่ประชาชนเขาใฝ่ฝัน อยากจะได้มันเดินไปได้นะครับ
ครับ
ผมก็ขอขอยินดีที่จะช่วยทำงานให้นะครับเพราะว่าผมผมยังไงผมก็ต้อง ทำหน้าที่เพื่อที่จะให้ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับสามารถประสานงานกับฝ่ายบริหารได้เพื่อประโยชน์ของประชาชนครับ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์ทำหน้าที่ในฐานะประมุขนิติบัญญัติแต่ว่าสองพรรคใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสอง ฝากอะไรหรือมีจุดไหนที่เป็นข้อกังวลข้อห่วงใยของแต่ละพรรคไหมครับ
ครับ อ่าครับ ครับก่อนที่ผมจะรับตำแหน่งผมบอกสองพรรคใหญ่นะซึ่งซึ่งผมเองก็สนับสนุนให้เขาตกลงกันเอาประธาน พรรคใดพรรคหนึ่งแต่เขาบอกว่าในช่วงนี้ อยากจะให้ผมไปช่วยก่อน ผมก็บอกถ้ามีความจำเป็น นะเพื่อที่จะให้ระบบ การจัดตั้งรัฐบาลเดินไปได้ผมก็ยินดีแล้วเขาบอกเขา เขายินดีที่จะให้ความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าพรรคก้าวไกลเขาอยากจะพัฒนา ระบบ ฝ่ายนิติบัญญัติให้มีการโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ให้กฎหมายต่างๆนั้น สามารถออกมาใช้บังคับ ได้เร็วมากขึ้น ผมบอกว่าทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่ประธานคนเดียว
ครับ
มันอยู่ที่รองประธานแล้วก็ ความร่วมมือของสมาชิก ในสภา ทุกคนด้วยเช่นว่าองค์ประชุมต้องให้ความร่วมมือกันแล้วก็เสนอเข้ามาสำหรับ ตัวประธานตัวผมเองผมเองก็ ก็มีจิตใจ ที่อยากจะเห็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยทำงานด้วยความรุกไปข้างหน้านะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนครับ
ครับอาจารย์ครับงั้นผมขมวดมาที่ประเด็นสำคัญที่หลายคนมองกันก็คือว่า
ครับครับ
ก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นห่วง มองในรูปการตัวเขาไม่ได้พูดหรอกแต่เรื่องของการโหวตชื่อเสนอชื่อ คนที่จะเป็นนายกเนี่ย
ครับ
ของคุณพิธาเนี่ยจะจะเสียงจะได้ไหมจะไม่ได้จะมากน้อยจะกี่รอบ
อ่าฮะ ครับครับ
จะยังไงแบบไหนเนี่ยอาจารย์วางแนวยังไงบ้างครับ
ผมว่าความ จริงใจและความไว้วางใจนี่เป็นประการสำคัญ
ครับ
ของพรรคร่วมแต่พรรคเนี่ยฮะถ้าเรามีความจริงใจกัน งานกันอย่าง ส่วนว่าการโหวตจะได้เรื่องของนายกอ่ะมันไม่ใช่ของสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยเพียงอย่างเดียว
ครับ
มันต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็โหวตจากสวด้วยให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหก
ครับ
ซึ่งอันนี้เราคงต้องขอความร่วมมือ นะผม คิดว่าสวนะ ส่วนใหญ่เขายังไม่ได้พูดว่าเขาจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนมีคนจำนวนน้อยที่พูดว่าจะสนับสนุนบ้างหรือไม่ไม่อยากสนับสนุนบ้างผมว่าคงต้องหลังจากที่ วันพรุ่งนี้โหวตได้ประธานสภาแล้วก็ทุกพรรคก็ต้องช่วยกันหาเสียงสนับสนุนจาก จากสว นะแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของที่จะต้องเดินหน้าต่อไปแล้วเราก็ต้องช่วยตามที่เราได้ให้
ครับ
ผมไม่อยากจะเรียกว่าสัตยาบันก็ตกลง เอ็ม โอ ยู ที่บอกว่า เราอยากให้คนที่ได้เสียงข้างมากนะคือพรรคก้าวไกลพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ก็ต้องทำให้เต็มที่ให้ให้เห็นว่าเราได้ เต็มที่แล้วส่วนตอนสุดท้ายถ้ามันไม่ได้จริงๆก็มานั่งหารือกันอีกทีว่า เราจะหาทางออกร่วมกันยังไงผมว่าเข้าใจตอนนั้นพวกเราก็คงจะ
ครับ
ใช้สติปัญญานะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรเราไม่อาจจะคาดข้างหน้าได้แต่ความ จริงใจไว้วางใจเนี่ยผมว่าสำคัญเราต้องทำไม่ให้ แปดพรรคเนี่ยมัน แตกแยกไปได้โดยเฉพาะสองพรรคใหญ่นะครับมัน
ครับ
มันมันสองร้อยเก้าสิบเสียงเนี่ยมัน มันเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว